การนำเสนอผลสัมฤทธิ์การปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาครั้งที่ 2 ระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงเดือนกันยายน พุทธศักราช 2564 นายจรูญ อินไข ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพบ้านแพ้ว ผลงานด้านที่ 1 ด้านผู้เรียน ประกอบด้วย 1.1 การดูแลและแนะแนวผู้เรียน วิทยาลัยการอาชีพบ้านแพ้วได้จัดโครงการเยี่ยมบ้านศิษย์รัก ในสถานการณ์โรคระบาดโควิด-19 โดยทางวิทยาลัยได้มีการนำแมสและเจลแอลกอฮอล์ไปมอบให้กับนักเรียนนักศึกษาและผู้ปกครอง 1.2 ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ โดยทางวิทยาลัยได้จัดให้ครูที่ปรึกษานำอาหารและน้ำดื่มไปมอบให้กับนักเรียนนักศึกษาที่ติดเชื้อโควิด-19 1.3 ผู้เรียนมีสมรรถนะในการเป็นผู้ประกอบการหรือการประกอบอาชีพอิสระ โดยทางวิทยาลัยได้จัดโครงการ อบรมการเขียนแผนธุรกิจแบบออนไลน์ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษาสามารถเขียนแผนธุรกิจ และเตรียมความพร้อมในการเป็นผู้ประกอบการในอนาคต 1.4 การส่งเสริมผู้เรียนด้านนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ งานสร้างสรรค์หรืองานวิจัย โดยวิทยาลัยได้มีการจัดโครงการสร้างผลงานสิ่งประดิษฐ์นักเรียนนักศึกษา ประจำปีการศึกษา 2564 ประกอบด้วยผลงานทั้งสิ้น 18 ผลงาน 1.5 การส่งเสริมผู้เรียนด้านทักษะวิชาชีพ โดยการจัดโครงการประกวดโครงงานโปรเจกต์ และการวิจัยเบื้องต้นของนักเรียนนักศึกษาสาขางานการตลาด 1.6 การประเมินมาตรฐานวิชาชีพ วิทยาลัยจะดำเนินการในการจัดสอบมาตรฐานในเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 1.7 การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติด้านอาชีวศึกษา VNET วิทยาลัยจะดำเนินการทดสอบ VNET ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ผลงานด้านที่ 2 ด้านหลักสูตรและการจัดการเรียนการสอนประกอบด้วย 2.1 การส่งเสริมการพัฒนาหลักสูตรฐานสมรรถนะอย่างเป็นระบบ โดยวิทยาลัยได้จัดการฝึกอบรมหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้นฐานสมรรถนะ การเขียนโปรแกรมควบคุมหุ่นยนต์จำนวน 30 ชั่วโมง ระหว่างวันที่ 6 ถึง 10 กันยายน พุทธศักราช 2564 ดำเนินการโดยสาขางานอิเล็กทรอนิกส์ 2.2 การส่งเสริมการปรับปรุงรายวิชาเดิมหรือกำหนดรายวิชาเพิ่มเติม โดยได้รับการนิเทศติดตามโดยหน่วยศึกษานิเทศก์สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กลุ่มวิชาสังคมศึกษา สังคมศาสตร์ และกิจกรรมเสริมหลักสูตรผ่านระบบ Google Meet 2.3 คุณภาพการจัดการเรียนการสอน และส่งเสริมการเรียนรู้ โดยการสอนในรูปแบบออนไลน์ในช่วงสถานการณ์โรคระบาดโควิด-19 ผ่านระบบ Google Meet และช่องทางอื่น ๆ ที่หลากหลายและมีคุณภาพ 2.4 การส่งเสริมการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยมีการจัดกิจกรรมในเป้าหมายที่ 1 กิจกรรมพัฒนาสมาชิกให้เป็นคนดีจำนวน 8 โครงการ ได้แก่ 1. โครงการเสริมสร้างประชาธิปไตยเลือกตั้งแบบออนไลน์ 2. โครงการส่งเสริมกิจกรรมอาสาพัฒนา 3. โครงการอาชีวบริการ 4. โครงการเสริมสร้างสุขภาพกีฬาและนันทนาการ 5. โครงการธนาคารความดี 6. โครงการส่งเสริมกิจกรรมชาติศาสนาวัฒนธรรมไทยและพระมหากษัตริย์ 7. โครงการศึกษาธรรมชาติพัฒนาสิ่งแวดล้อม ป้องกันและบำบัดมลภาวะ 8. โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชตามพระราชดำริ และเป้าหมายที่ 2 กิจกรรมพัฒนาสมาชิกให้เป็นคนเก่ง ประกอบด้วยโครงการทั้งสิ้นจำนวน 5 โครงการ ได้แก่ 1. โครงการประกวดโครงงานวิชาชีพโปรเจกต์ตามหลักสูตร 2. โครงการส่งเสริมพัฒนาการเรียนรู้ด้วยตนเอง 3. โครงการสร้างผู้ประกอบการใหม่ SME 4. โครงการวิจัยเบื้องต้นในสาขาวิชาชีพการตลาด 5. โครงการพัฒนาส่งเสริมภาษาต่างประเทศ และกำหนดให้มีการนิเทศติดตามการเรียนการสอนและการวัดประเมินผลอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบ ผลงานด้านที่ 3 ด้านครูผู้สอนและการบริหารสถานศึกษา ประกอบด้วย 3.1 การส่งเสริมการจัดการเรียนการสอน โดยการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ ผ่านช่องทางที่หลากหลายและมีคุณภาพ 3.2 การจัดระบบการนิเทศการเรียนการสอน จัดให้ครูผู้สอนรายงานผลการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ และมีการนิเทศติดตามอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบ 3.3 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ โดยส่งเสริมและสนับสนุนให้ครูผู้สอนเข้ารับการอบรม และพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เพื่อนำความรู้ไปใช้พัฒนาการเรียนการสอน และงานในหน้าที่ความรับผิดชอบอย่างต่อเนื่อง 3.4 การบริหารสถานศึกษาแบบมีส่วนร่วม โดยจัดให้มีการประชุมผู้บริหารครู และบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้บุคลากรทุกคนมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ 3.5 การเพิ่มปริมาณผู้เรียน และการจัดระบบข้อมูลสารสนเทศ โดยวิทยาลัยได้นำระบบสารสนเทศมาใช้ในการบริหารจัดการ ได้แก่ RMS 2016 สท02 เว็บไซต์ และ Facebook และยังมีการส่งเสริมให้บุคลากรได้รับวัคซีนโควิด-19 ครบ 2 เข็มทุกคน เพื่อเตรียมความพร้อมในการเปิดการเรียนการสอนในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ผลงานด้านที่ 4 ด้านปัจจัยพื้นฐานและการมีส่วนร่วม ประกอบด้วย 4.1 การพัฒนาอาคารสถานที่และระบบสาธารณูปโภคพื้นฐาน โดยวิทยาลัยได้มีการพัฒนาอาคารสถานที่ และระบบสาธารณูปโภคพื้นฐานให้มีความเหมาะสม และเอื้ออำนวยต่อการจัดการเรียนการสอนของบุคลากรและนักเรียนนักศึกษา 4.2 การพัฒนาแหล่งเรียนรู้และศูนย์วิทยาบริการ โดยให้ครูผู้สอนพัฒนาความรู้จากการอบรมจากหน่วยงานภายนอกสถานศึกษา และมีการพัฒนาศูนย์วิทยาบริการ โดยการจัดซื้อหนังสือที่มีคุณภาพ และพัฒนาแหล่งเรียนรู้ให้มีความทันสมัย 4.3 การส่งเสริมการจัดการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี โดยวิทยาลัยจัดให้มีระบบการเรียนการสอนในระบบทวิภาคีจำนวน 2 สาขางานได้แก่ สาขางานยานยนต์ และสาขางานเครื่องมือกล และได้ใช้การนิเทศติดตามผู้เรียนในรูปแบบออนไลน์ ตามนโยบายความปลอดภัยของสถานศึกษาและสถานประกอบการ 4.4 การระดมทรัพยากรเพื่อการจัดการเรียนการสอน โดยมีการประชุมการเรียนการสอน แกนมัธยม และการพัฒนาหลักสูตร รวมถึงการสอนระยะสั้น กับโรงเรียนในสังกัดสพฐ เพื่อระดมทรัพยากรในการจัดการเรียนการสอนอย่างเป็นระบบ 4.5 การบริการชุมชนและจิตอาสา โดยวิทยาลัยได้รับการจัดตั้งให้เป็นศูนย์พักคอยคนสาครแห่งที่ 7 เพื่อรองรับผู้ป่วยโควิด-19 และมีการจัดโครงการบริการชุมชนและจิตอาสา Fix It Center ตลอดระยะเวลาในการบริหารงานของท่านผู้อำนวยการจรูญ อินไข ได้มีการบริหารงานด้วยความมุ่งมั่นและเป็นระบบ ภายใต้ความร่วมมือของบุคลากรและหน่วยงานภายนอกทุกภาคส่วน เพื่อให้วิทยาลัยการอาชีพบ้านแพ้ว เป็นสถานศึกษาที่มีคุณภาพ และเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของสถานศึกษา รวมถึงส่งเสริมและสนับสนุนให้บุคลากรในสถานศึกษา มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จัดให้มีการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา และให้บริการวิชาชีพแก่ชุมชน จัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนในสถานการณ์โรคระบาดโควิด-19 และมีการวางแผนการพัฒนาสถานศึกษา จัดทำรายงานเกี่ยวกับกิจกรรมของสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ สุดท้ายนี้ ท่านผู้อำนวยการจรูญอินไข ได้มีความห่วงใยต่อบุคลากรและนักเรียนนักศึกษา โดยได้มีการจัดการส่งเสริม และสนับสนุนให้มีการฉีดวัคซีนโควิด-19 อย่างทั่วถึง เพื่อเตรียมความพร้อมในการเปิดการเรียนการสอน ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564
ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการที่จะทำการเปิดภาคเรียนที่ 2/2564 ในวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 นั้น วิทยาลัยหรือสถานศึกษาต่างๆจะเปิดได้นั้น จะต้องมีบุคลากร และนักเรียนนักศึกษาได้รับวัคซีนอย่างน้อยประมาณ 70% ขึ้นไปนะครับ ถึงจะดำเนินการเปิดการเรียนการสอนได้นั้น ผมก็หวังว่าจะได้รับความร่วมมือกับผู้ปกครองอีกครั้งหนึ่งนะครับ ท้ายนี้ก็ขอขอบพระคุณอีกครั้งครับ ก็ขอสวัสดีครับ